สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวศรีสะเกษพลัดถิ่น in Finland นะจ๊ะพี่น้อง วันนี้สาวปุ๋ยออกมาข้างนอกนะจ๊ะมายาง มายางออกกำลังกายสิพาพี่น้องไปเบิง เก็บภาพบรรยากาศ ทางนอกนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้อากาศดีนะจ๊ะแต่ว่าแดดก็สีมีแดดแน่บ่มีแดดแน่นะจ๊ะเนาะแดดมากเข้านึงก็หายไปนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะบรรยากาศ เดี๋ยวปุ๋ยสิพาไปเบิงอัน ดอกซากุระนะจ๊ะกำลังบานงามๆนะจ๊ะ พาไปฟังผลนะจ๊ะเนาะ พุ่นดอกซากุระ อยู่ฟังผลนะจ๊ะ ย่างเลยนะจ๊ะเนาะช่วงนี้อากาศดีก็สิมีเวลาได้ออก ออกมาย่างมาไทย มุมนั้นมุมนี้ให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวย่างขามไปฟังหนุนเดี๋ยวสิไทยดอกไม้งามๆให้เบิ่งนะจ๊ะ แดดออกจ้ะพี่น้องโอ้ยบรรยากาศดีขนาด ได้แสงแดดได้โอกาสมาย่างนะจ๊ะเนาะ บ่ได้เจอแสงแดดมาโดนโอ้ยร่างกายขาดวิตามินดีนะจ๊ะ ต้องกินวิตามินดีเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราบ่เจอแสงแดดเราก็ต้องอาศัยกินวิตามินดีเนาะ เดี๋ยวปุ๋ยสิพายางลอดอุโมงค์นะจ๊ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หม่องเขาเลี้ยงงัวนะจ๊ะ คอกงัวที่ว่าเขาปล่อยให้ออกมากินหญ้าเนาะ ทางคนก็จะเป็น เป็นป่าเนาะจ๊ะเนาะ ลมแห้งนะจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้บรรยากาศดีขนาด บรรยากาศดีมาก ลมมันแห้งนะจ๊ะพี่น้องก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวมานำเพราะว่ายันเป็นไข้ห้องบ่ได้ออกข้างนอกดนเนาะจ้ะเนาะร่างกายมันอาจสิปรับสภาพอากาศทันใดเนาะเดี๋ยวเฮาสิย่างลอดอุโมงค์กันนะจ๊ะเดี๋ยวจ้ะเด้อ มาจากฝั่งนั้นข้ามมาฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะ ใกล้สิถึงต้นดอกไม้เห็นบ่สีชมพู ใกล้สิถึงแล้วนะจ๊ะเนาะ ดอกซากุระอันนี้แถวใกล้ๆบ้านนะจ๊ะ ซาปุยางมาประมาณ เกือบกิโลนึงได้เนาะจ๊ะเนาะถือว่าเขามาออกกำลังกายนำนะมาถ่าย วิวธรรมชาติงามๆกับแสงแดดให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ ย่างแค่นี้ก็เมื่อยได้พี่น้องคนบ่ได้ออกกำลังกายด้วยเนาะจ๊ะเนาะ อืม นี่เนาะจ๊ะพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นอุโมงค์ค่ะทางบนก็เป็นรถแล่นนะจ๊ะ ลอดอุโมงค์ไปฝั่งนั้นค่ะสิพาไปเบิ่งดอกไม้งามๆนะจ๊ะเนาะ มีคนเอามาเพ่นลายลายการ์ตูนการ์ตูนพร้อมเลยพี่น้อง คนน่ะ งามนะจ๊ะเนาะ ลอดอุโมงค์ไป เสียงกระสิกล่องแน่ได้จ้ะเด้อเพราะว่ามันอยู่ใต้อุโมงค์นะจ๊ะ เขาก็จะไปฟังนี่เพราะว่าดอกไม้มันอยู่ฝั่งนี้นะจ๊ะ ข้ามทางมาฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวไปถึงหม่องต้นไม้จะคอยเบิ่งกันนะจ๊ะ เบิ่งดอกซากุระเด้อพี่น้องดอกซากุระของฟินแลนด์นะคะ เราไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นเนาะ มีให้ดูสองอาทิตย์นะคะ สองอาทิตย์มันก็สิร่วงโรยเลยจ้ะพี่น้องทั้งคุณกับมีนะจ๊ะ สองอาทิตย์ก็สิร่วงโรยแล้วก็ ใบหล่นหมดนะจ๊ะเนาะ มีให้เราชมความงามแค่สองอาทิตย์นะคะ อันนี้อยู่แถวหมู่บ้านได้จ้ะ แถวหมู่บ้านเดี๋ยวซูมให้เบิ่งเนาะ นี่ต้นดอกซากุระฝั่งนั้นนะจ๊ะเนาะ สวยงามนะจ๊ะ เก็บภาพบรรยากาศงามเป็นความทรงจำนะปีละเทือนะจ๊ะเนาะ ปีละเทือเขาสิได้เห็นดอก ดอกซากุระสีชมพูบานสะพรั่งสองอาทิตย์นะจ๊ะ มีให้เบิ่งแค่สองอาทิตย์ นี่จ้ะพี่น้อง มีอยู่ข้างทางหมองนี้เขาก็เป็นถนนคนยางเนาะจ้ะปั่นจักรยานก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ส่วนรถก็สิอยู่ส่วนของรถนะจ๊ะเนาะคนก็ส่วนทางคนยางก็ต่างหากทางจักรยานก็ต่างหากนะจ๊ะเนาะ ถึงแล้วเห็นบ่ บ้านเป็นสีชมพูหมองนี้ก็เป็นหม่องนั่งนะจ๊ะเนาะนั่งพักนั่งเศร้าก็ได้มีทุกจุดนะจ๊ะ ยางตรงไปผุ่นกับสิผ้าหลอดอุโมงค์แล้วค่ะขามไปฟังนั้นด้วยจ้ะขามไปฟังพูน กลับทางกลับบ้านนะจ๊ะเนาะ มึงพี่น้องงามบ่ มันมันหย่อนแสงอ่ะข่อยอยากถ่ายให้เจ้าเบิ่งงามๆข่อยต้องขึ้นไปพังเทิงบ่ มันหย่อนแสงแล้วจ้ะเนาะ นี่นี่ ต้องมาทางนี้นะจ๊ะ ป้าดอกซากุระพี่น้องเอ้ยบ่ต้องไปฮอดญี่ปุ่นนะจ๊ะเนาะ บ้านสะพังนะจ๊ะอยู่ติมแถวทางเดินนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ อันนี้หางงามเลยพี่น้อง คันถ่ายมาจากข้างในมันก็สิหย่อนแสงนะจ๊ะเจ้าก็สิถ่ายมุมใดจังสิชัดเจนนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศแถวหมู่บ้านนะจ๊ะตัวนี้ บ่ต้องไปไกลบ่ต้องเข้าไปในตัวเมืองเลยนะจ๊ะเนาะ มีให้เบิ่ง ความงามเนาะ นี่นะจ๊ะดอกงามๆกล้องมาเบิ่งเนาะ นี่ ดอกซากุระนะคะ ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นเราก็มีดอกซากุระสวยๆนะคะ เอาความงามของดอกไม้มาฝากนะจ๊ะมื้อนี้เนาะ โอ้ยลมแห้งแห้งจ้ะพี่น้องจ๋าลมแห้งแห้ง นี่นะจ๊ะ ต้นซากุระ พาเบิ่งความงามนะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นเราก็มีซากุระนะคะ ปีละครั้งนะคะที่ Finland เนาะ ปีละเทือนะจ๊ะเนาะ สองอาทิตย์กะสิร่วงโรยนะจ๊ะพี่น้องสองอาทิตย์กะร่วงโรยกะ เมดใบนะจ๊ะเมดใบเมดดอกให้เฮาชมแค่บรรยากาศงามๆนะจ๊ะเนาะ เดินกลับนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเดินข้ามไปฝั่งนั้นนะจ๊ะเนาะ กลับบ้านนะจ๊ะ พาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศความงามสินะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องบรรยากาศดีป่ะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นสะพานข้าม ข้ามน้ำนะจ๊ะเนาะ ทั้งๆที่เป็นป่าๆเนี่ยก็เป็นออกกำลังกายเลยจ้ะพี่น้องมันเป็นเขาขึ้นแล้วก็ให้คนแลนอ้อมหรือว่าปั่นจักรยานก็ได้นะจ๊ะเนาะ เอาบรรยากาศงามๆมาฝากนะจ๊ะ